สบายดีก่อนอื่นเบิดก็ได้สบายดีพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวพลอยก็ลงตลาดแลง ตลาดข้ามขัวจำปาสักมาจำปาสัก เป็น ข้ามขัวจำปาสักมา แล่นแซน จำปาสักประมาณห้าสิบห้าสิบลักเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวพลอยก็ลงตามแคมทาง ตลาดแลงเนาะ สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็ ลงตลาดเลาะตลาดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพลอยก็ลุยเวียก เลาะตลาด แม่ค้าขายซีนเพิ่นก็ได้ขายดับขายดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ เป็นตะเวนแล้วพี่น้องเอ้ย ปกติเห็นแต่แดดซุมื้อเนาะ
เสียเลยล้านเดียวนึงนี้ ยี่มันถีดเด้อยี่เด้อ
ก็สะออนพี่น้องกระปู กระปูพื้นบ้านแบบลาวๆเนาะ ตามธรรมชาติธรรมชาติ งามเนาะผักเนาะ ผักก็งามแม่ค้าก็งาม <laughs> ได้ขายดีบ่ ขายดีบ่เจ้ ขายอยู่เนาะ จะคือนางหม้อแท้ มันคือเป็นตาโง่ยแท้ บ่โง่ยบ่ คือสั่นลงทีวีอยู่ ใบบัวปกข้าวเม่าพี่น้องข้าวเม่าแซ่บ ข้าวเม่าจำปาสัก ได้ขายดีบ่ ได้ขายดีบ่ กิโลเท่าไหร่ข้าวเม่า กิโลห้าสิบบ่ มึงก่อนเด้อ คันบ่าวพลอยได้ขายผ้าสิมาช่วยจักครึ่งโลครึ่งโลก็ขายบ่ ไปซิมเบิ่ง <laughs> แม่ค้าขายข้าวเม่าก็ลี่อยู่พุ่น อันนี้แม่ค้าขายอันนี้แม่ค้าขายหอย <laughs> หอยหยังอันนี้หอยเดือว่ะ
หอยหอมหอยเดือหอยหอมหอยเดือ
ได้ขายดีบ่ ว้าพี่น้องมาเบิ่งหอยแบบเป็นๆเลยพี่น้อง บ่าวพลอยบ่เคยเห็นว่าหอยหยังว่านี่วะ แม่ค้าขายหอย คนบักงามแม่ค้าจำปาสัก ได้ขายดีอยู่บ่ ลงซุมื้อเหรอ เอามันๆเด้อ ขายหอยขายกบให้เบิดๆเด้อแม่ค้าเด้อเบิดไวๆเด้อ กบนาพี่น้องเอ้ย
เขามาสืบซอยนี่เด้อ ทำไมต้อง เขาเบิ่งไลฟ์สด
กบนา บ่แม่นกบเลี้ยงบ่แม่นกบพันธุ์คืออยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยกบนาแท้ๆแบบสดๆเลยปลาขึ้นมาจากน้ำหองน้ำคลองมาขายเลยแม่ค้าเพิ่นว่าได้ขายได้บ่แม่ค้าปลาเจ้าขายพูดจั่งใดครับ
สามสิบห้า
สามสิบห้าเพิ่นฮ้องปลาอิหยังอะเนี่ย
ก็สบาย อันนี้ไม่ทำไมต้มบ่
ได้ขายดีบ่
บ่ได้ขาย
โคบ่
สบายดีแม่ค้าตาหวาน
ขายดี
ได้ขายดีบ่หน่อไม้
ทำไมต้มบ่
จ้ำแจ่วกะปิเนาะ
เลย
โอ้เว้ามาน้ำลายออกพี่น้องเอ้ย
ถุงสี่พัน
มื้อแลงนี่สิมาซื้อซอยเด้อ
มาเด้อ
เจ้าบ่เฮ็ดแจ่วขายวะ
ยังนี่
เฮ็ดแจ่วขายบ่
บ่ได้มาเลยหั่นคุยเจียว
ว่า
ฝนมันตก
แจ่วกะปิจ้ำแจ่วหน่อไม้พี่น้องแซ่บอาหารแบบลาวๆเนาะ
บ่อ้าย
หาขอบใจขอบใจบัดนั้นสิมาซื้อซอยจักโคงหนึ่งรอต่อเจ้าบ่ย้านมันปักมือว่ะ
บ่อ้าย
โอ้ยจับไปตะมั่นใจแท้น้ำมันก็หลายผักหยังอันนี้
ผักกะยาจ้า
ผักกะหญ้า
จ้า
เวียงจันทน์ฮ้องฮ้องผักแม่ตู้บ่แม่นเนาะคนละอย่างกันเนาะ
แม่
ผักกะหญ้าคือกันล่ะพี่น้องขายดีบ่
ก็ได้ขายอยู่
ผักกะหญ้ากินกับลาบปลาพี่น้องเอ้ย
ลาบปลาแกงหน่อไม้
เนาะคักสุดยอดตำบักหุ่ง
ได้เบิดจ้า
คักๆๆๆโอ้คักแท้อาหารจำปาสักเราเนาะสุดยอดเอาหน่อไม้ส้มพี่น้องหน่อไม้ส้มแกงหยังเนาะแซ่บหน่อไม้ส้มคือเบิ่งก่อนเนาะ
แซ่บมันไม่สมแซ่บ
ตำแจ่วเนาะตำแจ่วหน่อไม้เนาะตำแจ่วใส่
แมน แกงก็แซ่บ
ใส่เขียดใส่กบเนาะพี่น้องอยากบ่อาหารพื้นบ้านแบบลาวๆหน่อไม้ส้มพี่น้องตำใส่แจ่วกบตำใส่กบแม่ค้าตาหวานขอบใจเด้อได้ขายดีอยู่บ่แม่ค้าจำปาสักมีแต่ผู้งามพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้ใจดีๆมีแต่ผู้ใจดีๆบ่าวพลอยจังว่าอยากมาจำปาสักตลอดเป็นแนวนี้แหละญ้อนแม่ค้าใจดีล่ะเป็นตลาดแลงเนาะพี่น้องเนาะตลาดส้นบัวห้วยสะเหง้าแขวงจำปาสัก
จะเมื่อหรือว่าอัน ใจขอบใจ เจ๊บ้านเรือก็หายว่า ไอ้อ่ะ ไอ้จ้า ไอ้เนี้ยก็เอา
แดงอองตองมาทางนี้พี่น้องเอ้ยมาทางนี้แม่ค้าแดงอองตองหมักเพชรแดงอองตอง <laughs> แม่ค้าก็แดงอองตองหมักเพชรก็แดงอองตองเนาะพี่น้องเนาะสีเข้ากันดีไว้กับหมักเพชรสมสมว่าเป็นแม่ค้าขายหมักเพชรแท้ๆบักอือก็มีพี่น้องผักก็มีโอ้ทุกอย่างประเภทใส่ป่นใส่ลาบมาหาป้าใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อก็มีใครอยากซื้อผ้าซื้อผ้าแล้วมาหาเพิ่นจับสามหน่วยกัดแล้วซื้อผ้าซื้อผ้าบักเพชร ได้ขายดีบ่ป้า ได้ขายดีบ่ ได้ขายดีอยู่บ่ หมักเพชรเพิ่นเป็นตาแซ่บได้อันบ่าวพลอยว่าสืบหาสืบหาแม่นอันนี้เด้ยำว่าสืบหาสืบหาเด้นี่ มันเผ็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ลมก็พัดแรง กล้องก็สั่นยึกๆบ่แม่นกล้องสั่นดอกคือสิแม่นมือสั่นหลายกว่า กล้องก็สั่นมือก็สั่นเนาะพี่น้องเนาะ ขายหยังบักล่ะ ได้ขายแล้วบ่
ขายอยู่นิดเดียวที่ขายมัน
ขายหลายๆติจั่งสิได้เงินหลาย คือขายน้อยแท้ขายหลายๆติ
แล้วไม่ได้เท่านี้แหละ
มาขายทุกมื้อบ่
บอกเลยนะคะ
เป็นหยังคือบ่มาซุมื้อ
บอก
<laughs>
บางเทื่อก็บ่มีของมาขาย
คือบ่ เจ้าบ่หนาวบ่คือบ่นุ่งเสื้อแขนยาว คือบ่นุ่งเสื้อแขนยาวบ่หนาวบ่ พ่อค้าขายบักเขือพี่น้องพ่อค้าน้อยพ่อค้าน้อย ขายบักเขือขายใบมะระขายผักไทรขายผักกะแยงขายเห็ดขายปูขายปลา ขายหน่อไม้ส้มขายหอยเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เข้ามาบัดนี้
โลจี ก็ได้ กูรุ่นให้สองกำอีก
ปลาใหญ่พี่น้องปลาใหญ่ หันใจแวบๆอยู่ หาแต่ขึ้นน้ำของมาพี่น้องใหม่ๆสดๆขายดีบ่แม่ค้า
เดี๋ยวนี้ อ่ะสองแสนนะ
ปลาอิหยังอันนี้
ปลาเพีย
ปลาค่อยๆเป็นเมื่อ
เอาสองแสนถวน
กัดเดือไปค่อยเมื่อก็ซื้อซอยเจ้าน่ะเป็นๆได้นะ ซอยเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวไฟอยากซื้ออยู่บุ้ยหม่องซอย
แม่พอเอาเงินขอไปเห็นบอกหนึ่ง
ใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ้ยดิ้นดิ้นดอดๆอยู่ปลาเพี้ยปลาเพี้ยพี่น้อง
ก็ได้บอกเอาเงินขอไป
ปลาเพี้ยจำปาสัก
เอาเอาไปพันเท่าไหร่แต่บ่ทันเงินนึง
ในอีดูดู
ถามเบิ่ง
ปลาเพี้ยใหม่ๆสดๆเป็นตาแซ่บตานัวนะพี่น้องเนาะ เมื่อซอยเลยพี่น้องเอ้ย
อีดูมันแตกนี่ ถ้าเพียต่อเขตเด้
เออได้แหละกูว่ามันเที่ยวตัวเปียก
ขายหยังคือหน่อยแท้บัดนี้เบิดแล้วบ่
โอ้ยไก่จะหมดแล้วยังน้อยเดียว
เพิ่นเอาก็ได้เมื่อแล้วเนาะ
โอ้ย
มากฐินกินกับป่นพี่น้องตำ
โอ้ย
ตำบักหุ่ง ผักกะยาก็มีผักกฐิน
แดงเด้ แดงอ่อน
ตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะคือสิแซ่บ นางน้อยขายหยังนางน้อยคือเหงาแท้
ไม่แก่ไม่เช้าเช้า
นางน้อยขายผักกะแยงป๊าดเป็นตาฮักนางน้อยขายผักกะแยงได้ขายจักมัดแล้ว ได้ขายสี่มัดแล้ว
มันมันยาก
พอได้ไอ้เสพไปเห็นจะไผบ่เป็น
นางน้อยเอาซื้อผักกะแยงซอยนางน้อยเด้อมัดบ่งามๆเด้อ นางน้อยขายผักกะแยง โอ้เกือบเข้าคูปลาดุกเพิ่น โอ้เบิดละกบเพิ่น ยังน้อยเดียว ป๊าดพี่น้องเอ้ย เบิ่งปลาเบิ่งหอยปลาเข็งใหม่บักใหญ่ ปลาเข็งแบบธรรมชาตินี่ก็ ปลาเข็งน้ำของ หมักลิ้นไม้ใหญ่ <laughs> จะขายดีบ่แม่
ขายดี
ขายได้แม่หมักลิ้นไม้ใหญ่หั่นน่ะไว้โดนมันสิใหญ่กว่าเก่าเด้
เอาช่วยแม่แน่
หน่วยเท่าใดเจ้าขาย
สิบห้า
โอ้ยบ่าวพลอยบ่มีหม้องเผาบ่มีหม้องกินจักสิไปกินกับหยัง
เอาไปเฮ็ดก้อยเฮ็ดอาหารกินแน่
ตะกี้คันหน่วยน้อยซอยยำดิบเลยนะดังป๊อบๆๆๆๆๆเลย
กับ กับป่นป้าอ่อนๆอยู่บ่ลูกอ่อนๆอยู่ก็ใหญ่ซื่อๆก็ดิ
เบิ่งก่อนบัดนั้นบัดนั้นบัดเทื่อสิมาซื้อซอยเด้อ
เออซื้อใส่แม่เด้
ถามเขาก่อนเขาสิกินหรือบ่ล่ะ
เออ
เคยกินบ่ล่ะบักลิ้นไม้พื้นบ้าน
ใหญ่ซื่อๆอ่อนอยู่
ปลาใหญ่พี่น้องปลาใหญ่ปลาใหญ่สุดก็มีปลาน้อยสุดก็มีปลาซิวขายดีบ่
เงียบ
ปลาปากเซบ่เนี่ยปลาปากเซพี่น้อง
ป้าเด้อ
ปลาปากเซมีตัวใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ยสะสอนบ่าวพลอยมาเลาะใหม่ๆสดๆเพิ่งมาจากปากเซส้มปลาเมืองลาวเราพี่น้องแซ่บๆตอนบักใหญ่ๆทอดบ่าวพลอยมักแลง
โอ้ยกินข้าวก็อีหยัง
ส้มปลาพี่น้อง
กินข้าวก็พูด
อาหารแลง
เอฟซีเด้
แม่ค้าน้อยได้ขายดีบ่
ขายดีอยู่บ่
คือยิ้ม คือยิ้มงามแท้คือยิ้มงามแท้แม่ค้าน้อยอิหยังกันน่ะ
ไข่ปลา
โอ้ข้อยว่าแม่นน้องงัวน้องควายข้อยเบิ่งผ่านๆพีดๆคือน้องงัวน้องควายเนาะเดี๋ยวไกลๆผ่านๆซะดอกสาวจำปาสักสาวน้อยจำปาสักหัวดีขนาดได้ขายบ่ได้ขายก็หัวอย่างเดียวใครแต่ฝนบ่ตกห่ำเพิ่นบ่นี่หาขอบใจขอบใจ
มียังมียายเอ้ย
อ๋อส้มปลาเจ้าเป็นตาแซ่บเนาะเราซื้อมามันก็ส้มเลยว่ะเนี่ยส้มเลยว่ะ
ตัวนี้เป็นปลาเสือมา
แม่นว่ะคิดว่าส้มปลา
เห็นซื้อยัง
แม่ค้าตาหวานปากเซจำปาสักขายส้มขายปลาปลาก็งามพี่น้องเอ้ยได้ขายดีอยู่บ่มื้อนี้ได้ขายดีอยู่บ่ได้ขายดีอยู่บ่
พอได้ขายอยู่
พอได้ขายอยู่เนาะขายซุมื้อบ่เนี่ย
โดย
มีซุมื้อแม่นบ่ถ้าว่าต้องการแล้วแวะมายามมื้อแลงได้กินโลดเนาะ
โดย
โอเคโอเคเบิ่งบ่าวพลอยถามหมู่ถามกลุ่มคันว่าเขาเจ้าอยากได้บ่าวพลอยมาแวะชวนกันพากันซื้อไปจุจักมื้อก่อนขอบใจเด้อแม่ค้าเด้อ
เอ้าตัวเฮาบ่มี
อาหารพื้นบ้านพี่น้องเลาะตามเคยเลาะตามเคย
เออคือพ่อแม่นั่นหาพัดน่ะนะ
เลาะไปเลาะมาก็สุดตลาดเนาะพี่น้องเนาะ เลาะไปเด้อสุดเลยเนี่ยตลาดแลงอยู่นี่โอ้ตะมั่นใจเนาะยายเนาะร้านขายขนมเจ้าเนี่ยคักเว้ย
เออคักเหรอ
เท่ดีเท่ดี
ซ้ำแก้ซ้ำแปดเนาะ
ฝนตกก็บ่ย้านแดดออกก็บ่ย้าน
เปียกคือกัน
เปียกอยู่บ่
คันว่ามันลมมันมาข้างหน้า
มันยามสิย้ายเนี่ยเราเอาเอา
ไปเลยแล้วนะ
เอารถแจ้ไปเลยเนาะ
ไปเลยมันติดกับรถ
โอ้สบายสบายโอ้คัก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 
มีแต่ตัวนี้นี่สองถุงแล้วพับลงตัวนี้ต่อเลยนี่
ไอเดียดีขนาดเลยไอเดียป้าแล้วเฮ็ดคัก
ไปหอดผู้ใด
แม่นบ่
บ้านนี่หยังพะนอนนี่หยัง
โอ้
แน่นอนบุญทรงเฮือนี่ไปเลย
ไปอีกแม่นบ่
ไปไป
เจอกันเด้อบ่าวพลอยก็สิไปคือกันเบิ่งตามสภาพ
ไป ไปไปได้ได้
เลาะขายผ้ากาดำคือเก่า
เพราะว่าย่ามบุญหันเขานางอยู่นี่ก็ขายพอดีเขาต้องไป
โอ้แม่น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 อ่ะขอบใจขอบใจเลาะไปเลาะมาก็สิสุดแล้วเนาะส่วนท้ายก็คือเป็นรถบ่าวพลอยโอ้น้ำลายไปแต่กินตาแซ่บพี่น้องบ่าวพลอยจักสิกินหยังกินตลอดคือมือมุมหนาวอยู่บัด <laughs> แม่ค้าขายลูกชิ้นขายน้ำก็อายขายไข่ลูกก็อายมือมุมหนาวอยู่บัดนี้อันนี้ก็เป็นทางลงวัดภูจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะบ่าวพลอยก็ขึ้นขายอยู่ที่นี่แหละคือทางลงวัดภูจำปาสักอันนี้ก็เป็นป้ายป้ายบ้านพัฒนาบ้านคันแยงเนาะพี่น้องเนาะเมืองโพนทองแขวงจำปาสักเนาะบ่าวพลอยก็จอดขายผ้าอยู่นี่แหละทางลงวัดภูจำปาสักนะต่อไปก็ทางหน้าเดี๋ยวเห็นก็เป็นคือโรงแรมมาลัยทองจากข้ามบักจำปาสักเออข้ามขัวจำปาสักมาก็เป็นคือทางหน้าบ่าวพลอยสิแยงกล้องให้เบิ่งก็เป็นภูสะเหง้าภูสะเหง้าเป็นพระที่ว่าสูงที่สุดพู้นน่ะหม้องบ่าวพลอยถ่ายคลิปก่อนบ่าวพลอยเคยขึ้นไปสุดเลยจอมภูพู้นโอ้เมื่อยขึ้นไปกลับลงมาบ่ได้พี่น้องเอ้ยจักหินจักบ่อจักน้ำให้อยู่จอมภูพู้นบ่มีไผขึ้นไปเลยตอนนั้นบ่าวพลอยขึ้นไปขึ้นไปผู้เดียวเป็นตาย้านขนาดพี่น้องความเสี่ยงของทางก็ล่มจอดรถจักรลงมาบ่ได้อันเดียวเห็นนั่นก็เป็นวัดภูสะเหง้าบ่าวพลอยก็ลงส่งตัวตลาดแลงวัดภูสะเหง้าขายอยู่เลาะแคมป์ดอกแคมทางล่ะพี่น้องบรรยากาศก็เย็นดีเนาะตอนนี้เพราะว่าฝนก็บ่ตกเลย ຕົວນີ້ກໍເປັນປ້າຍຮ້ານກຸ້ງສົດນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຟາມກຸ້ງສົດແທ້ໆເລີຍ ຕົວແທນຈຳໜ່າຍເພິ່ນກຸ້ງສົດ ຂາຍຍົກຂາຍຍ່ອຍ ມີທຸກຊະນິດ อยู่ที่หน้า วัดภูเอ่อวัดอั่นภูสะเหง้านี่ล่ะ หม้องพระใหญ่ๆเทอเลอ ไผสิเมือจำปาสัก สุขุมา ก็มาแวะตลาดแคมทาง จะมีร้านกุ้งสดเพิ่นมีขายทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็เป็นใจแหน่มื้อนี้ ฝนก็บ่ตกดอก พอแต่ครึ้มๆ บ่าวพลอยก็เลยว่ามีโอกาส ลงแคมทางขายแคมทางพอมีเงินใส่น้ำมันรถซื้อข้าวกินเนาะพี่น้องเนาะ จ้างบ้านพักนอน ฝากติดตามช่อง YouTube บ่าวพลอยแหน่เด้อ ฝากซื้อผ้าซื้อมีดซอยบ่าวพลอยแหน่ถ้าพี่น้องบ่ซื้อผ้าซื้อมีดซอยบ่าวพลอยบ่มีเงินใส่น้ำมันเดินทางต่อเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวพลอยก็อาศัยพี่อาศัยน้องพอได้เดินทางต่อไป อุดหนุนผ้าบ่าวพลอย ไปเห็นอยู่ไสจุดใดเมืองใดแขวงใดก็ทักทายได้เด้อพี่น้องเด้อ ถามได้ก็ฝากอุดหนุนบ่าวพลอยแหน่เพราะว่าบ่าวพลอยก็ถ้าพี่น้องบ่อุดหนุนก็บ่มีเงินจ่ายค่าห้องจ่ายค่าบ้านพักหรือว่าใส่น้ำมันรถเดินทางต่อเด้
เรียกเรียกมองไทยอันตั้งใจยืม
ลมดีเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็เย็นสวยสวยของแท้ของแท้ไอ้บ่าวจำปาสักเพิ่นก็มาอุดหนุนซอยดวงหนึ่งสองดวงกับผู้สาวจำปาสัก จับได้เลือกได้เด้อพี่น้องเด้อ ของแท้ต้องมีกากาดำลาวสตาร์จับหนึ่ง
อีว่าแพงกันที่ยังพักเวลาพิษกันก็แพงกันโลด
แทงบ่เจ็บเด้ <laughs> ดวงน้อย <laughs> ไปซื้อไปซื้อผ้าซอยเด้อไปซื้อผ้าซอยเด้อเบิ่งรถกล้วยพี่น้องแก่สูงแท้สูงว่าตะโงซาเล้งปากเซรุ่นเก่า งามไดบ่ได้ขี้ร้ายได
โอ้ยมาถ่าย
เบิ่งผู้สาวขายกุ้งลุยเวียก กิโลเท่าไหร่เจ้าขาย เจ้าขายกิโลเท่าไหร่
มีแต่คนยานเกาะอ่ะ
บ่เจ้าขายกิโลเท่าไหร่กุ้ง
บอกเราไป ยานเกาะ
กิโลเท่าไหร่กุ้ง
ดูแสนเจ็ด
พอกันกับอยู่เวียงจันทน์เนาะ
จ้า
ขอบใจขอบใจ สาวงาม <laughs> โอ้ยทุยอย่าอย่าไปเหยียบหมาข่อยเด้อ เอาสบายดีเนาะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ไหนหามาจากพ้องเด้อ
สำหรับคลิปนี้บ่าวพลอยขอปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย